ฮัลโหลสวัสดีค่ะอยู่กับพี่กิกี้ในเกมพาร์ที้แมชค่ะวันนี้เราก็จะไปเล่นเกมกัน <ไว S 1> ในเลเวลที่9แล้วใครอยากจะฝากกำลังใจให้พี่กิกี้ <ไว S 1> อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ได้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะไ, <ว S 1> ไปลุยกันเลย Bye-bye. Good light. Red light. Green light. Good light. light